โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่รายการเดอะก็ทีวีนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Left 4 Dead 2 นะฮะ อยู่กับแขกรับเชิญที่ห่างหายจากรายการเราไปนานนะครับขอเสียงหน่อย
ฮัลโหล
<laughs> เออกูขอเสียงมันทำไมทำเสียงเบาๆโอเค ก็นะฮะ
ฮัลโหล
เนื่องจากว่าช่วงนี้จนนะฮะ
เออ
GTA V ก็ไม่มีปัญญาซื้อเล่นนะฮะผมแล้วก็มีกันอยู่2คนนะ
จด
เพื่อนแม่งไม่ครบเพื่อนแม่งหนีไปเล่น GTA ไปตีดอทกันหมดแล้วนะฮะช่างหัวมัน start the game เลย
ไปลุย
ไอชีวิตแม่ง รันทด
No mercy ต้องเข้าใจว่าพวกเรามีกลุ่มเราเป็นกลุ่มที่เพื่อนไม่คบแล้วก็ไม่คบเพื่อน
จน
จนเออจน
ไม่หนีไปเล่น GTA กันหมดแล้ว
แม่งเห็นคนอื่นเข้า GTM เป็นว่าเล่นเลยเคาน์เตอร์
มันจีคนนี้เล่น GTA V คนนี้
ดอท
GTA V มันเล่น GTA อะไรกันนักหนาวะ
เข้ามา
โอเคนะฮะก็บ่
ถ้า ถ้ารวยจริงนี่ซื้อให้หน่อยดิ
นมาเยอะแล้วนะฮะ คือคนเขาไม่อยากดูเราบ่นเนาะเขาอยากดูเราเล่น
เอาเหรอ
ที่จริง
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
มั้งไม่รู้
เอาครับเราได้เวลามาอ่านภาษาอังกฤษแบบ
นะฮะ
NotDevil คริสต์เป็นเดี๋ยวไม่เลยแต่จำ
แน่ใจเหรอภาษาอังกฤษ โอเคนะ
เอาก็เคยเห็นคนต่างประเทศมันพูดแบบนี้อ่ะ I am okay อ่ะ
มันพูดเร็วมึงฟังไม่ทัน เอง
again again I'm okay ป่ะฮะอะไรของมึงเนี่ย
โอเคนะผมก็ลงมอดตัวละครนิดหน่อยนะ เพื่อเพิ่มกำลังใจในการเล่นนะครับผม ลงมอดนู่นนี่นั่นนะ
อ่ะเหรอ เอา
แล้วก็นะฮะ โอเคบอกลูกซองนะ
เอาปืนกลเองนะปืนกลเอง
เอาอะไร
อูส
มันพูดอะไร
เดี๋ยวใช้
ยิง
IMI Uzi
ยิงพูดอะไรกันไม่รู้ยิง
อิสราเอล Military Industry นะครับนี่คือชื่อย่อของมันอุตสาหกรรมผลิตปืนเออต่อเลย
ไม่เปิด channel แนะนำปืนไปเลยล่ะ
ไม่ต้อง เออก็อยากเปิดอยู่เหมือนกันนะ ใจเย็นสิ
นะฮะก็เราไม่ต้องพูดเรื่องนำเพลงมากครับเพื่อแก้ปัญหาคลิปยาวนะเราก็เดินยิงไปอย่างนี้นะฮะ
โอ้ยเราจะเป็นตัวถ่วงเขาไว้คลิปยาวๆแล้วอัพนานๆ
render นานเนาะ
อย่าไปเครียดเราดู240ก็พอแล้ว
โอ้
เราอย่าไปโลภ
จะ104ดู144วิโอ้ย Boomer
240กำลังดีไม่ก็480 standard definition
1,800ไปเลย1,080
โอ้ให้ใครดูว่าเน็ตบ้านยังดูไม่ได้
ได้
เน็ตบ้านเราดูไม่ได้เว้ย 1,800เนี่ยโคตร
เดี๋ยวอัพ เดี๋ยวปัดอัพ 4K เลยเนี่ย
เดี๋ยวก็ยิงรถตำรวจเนี่ยมันมาหรอกพูดมากเดี๋ยว
อย่าเฮ้ยได้ยินเสียงวิทย์ วิทย์เหรอวิทย์เหรอ
ว่า
วิทย์คณิตสังคมอังกฤษโอ้ย
ไทย
อย่าพูดกับกู
เอาอะไร
ตายเลยเฮ้ยวิ่งติดรถ
reload แป๊บ วิช ต้อง cast แบบฝรั่งดิโอ้โอ้ลิโอ้มันโดนเม
เฟลี่ นะเราก็อย่าได้ไปสนใจนะฮะ
โอ้หนอมแนมจุ่ม เอ้ย
เอ reload ให้เรียบร้อยนะวิ่งวิ่งวิ่งไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แล้วก็ลงไปนี่ใครไปเปิด โอ้ย
ไม่รู้อะชื่อใครชื่อคุณ
เฮ้ยคาตานะโอเคฮะ
อุดแม่เข้าอุด
มาเร็วดิเฮ้ยบอทไอ้มันวิ่งมาแล้ว
เอา โอ้ย MP7
โอเคเราก็ผ่านไปอีกหนึ่ง safe house นะฮะ
ผ่านแบบงงๆว่ะ
แบบ
แบบว่าผ่านได้ไงวะ เนี่ยผ่านแบบงงๆเนี่ยโอ้ยทำ damage กับวิส264นะฮะ
444เลขสวยบอกแล้วเลขสวยคนหน้าตาดี
ตองสี่ตองสี่ตองสี่คนหน้าตาดี
คนหน้าตาดี
เอ้ย Special Killer Special Killer ใครทักสกายอีกวะ
เดี๋ยวช่างหัวมันค่อยออก
เออ
แล้วก็เราก็สต็อกของให้เรียบร้อยนะฮะ
เนี่ย ฮิวฮิวก่อน
เอา ฮะ เอานี่ดีกว่าเอาหิวแล้ว
ฮิวก่อนตา
เออ
ไม่เอาฮิวเพิ่มไม่ยังไม่ฮิวเลยฮ
อ๋อโอเค
ิวดิ
หิวแล้วหิวแล้วหิวอยู่
ทำไมอ่ะเป็นห่วงอีกเป็นห่วงนี่ผิดด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงลูกรู้สึกว่าลูกซองปั๊มมันลูกเองใช้ปืนเลย
ไม่แคร์
ใช้ปืนเลยใช้ปืนเลย
ใช้ ที่ลงมอดไว้ก๊อก18
อ๋อ
ปืนรัวปืนเล็กรัว
อ่านึกออกอ๋อไอ้นั่น machine gun pistol ลูกยิงยากจังลูกซอง
โอเคนะเราก็ไม่ต้องสนอะไรครับวิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆดีวะจะหยิบ
ตามมา
Molotov หยิบไม่ได้วะ
พลังดาบคาตานะ ยะนี่ผมเป็นเคนชินรู้จักไหมซามูไรพเนจร
ฮาโดเข็น พลังลูกตบ870
ไปจะศูนย์
วิทย์อยู่ตรงนี้วิทย์อยู่ตรงนี้เอาลูกซองอัดเลยนะ
ยัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลูกซองปั๊มเว้ย
วิทย์คณิตอังกฤษสังคมตายแล้ว
ยัดยะ ไทยสังคมเจียตาย <laughs> เฮ้ยหลัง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 อะไรลิ้นยาวเหรอลิ้นยาวเหรอลิ้นยาวอะไรฮันตรง hunter ทำร้ายลูอิสเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโอเคกระสุนไฟครับ
โอเคได้ละ
อ่าโอเค
ห้องนี้มีอะไรไหมห้องนี้ไม่มีอะไรโอเคเคลียร์ไปทางนี้
เอาแบบเอาไงดีตรงนี้ซอมบี้มันแห่มาหรือว่าเราทางเดียวเลยแล้วก็ยิงปืนกลเข้าไป
let's go let's go เดิน เดินหน้าแล้วยิงมันให้หมดอะไม่ต้องมีอะไรมาก
เฮ้ยเราต้องคิดแบบมีหลักการ
ช่างหัวมัน
<laughs> เราเป็นเด็กมีหลักการ <laughs> เอ้ย
ไม่ต้อง
โดนตบ โมโลเอ้ย Molotov เอ้ยระวัง Molotov อ่ะ
โอเคเปิดสวิตช์ละเดี๋ยว Zombie มันกำลังจะแห่ละตรงนี้มี Gatling อยู่นะ
เอาไฟไปเอ้ยออกไปสิโว้ยอย่ามายุ่งกับกูไป
เอ้ยเอ้ย โดยพลังแห่งก๊อก 18ไหวไหวเอ้ย
ไหวไหมไหวไหม
Spitter วันนี้
ล่อมาล่อมาหน้า Gatling เลย
โอเค
ล่อมาหน้า minigun ไม่ใช่ Gatling ดิ Gatling นั่นมันเป็นปืนกลโบราณคนชอบเรียกผิด
เอ้ยแต่ขอความรู้นะฮะ Gatling กับ minigun ต่างกันยังไงฮะ
อ๋อ Gatling minigun เนี่ย Gatling มันจะมีชื่อเดิมมันเป็นปืนกลแรกครับที่จอร์จวอชิงตันใช้ในการยึดประเทศ อเมริกาครับช่วงสงคราม
เขา ถือ Gatling ไปแล้วก็ยึดประเทศได้เลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับคือ Gatling มันหนักเท่าไหร่วะกี่ปอนด์วะ800ปอนด์ก็คือ Gatling เป็นปืนกลมือ40นัดก็คือบรรจุแม็กแล้วก็หมุนมือ เป็นปืนกลแบบแรกไงคนก็มันชื่อ
อ๋อ
Gatling แล้วก็ไอเนี้ย minigun เป็นปืนกลล่าสุด คนมักจะติดปากว่า Gatling เพราะหลักการทำงานมันคล้ายๆกัน
อ๋อหมุนหมุน
ก็คือหลักการทำงานนะครับก็คือจะใช้
ก็คือ หมุนหมุนแล้วยิง
ระบายความร้อนผ่านอากาศ
อ๋อหมุนหมุนแล้วยิงหน้ามัน
หมุนเลยยิงหน้ามันก็คือ
โอเคนะ
minigun ใช้แบตไงแบบถ้าจะไม่ผิดใช้แบตไม่ก็ไฟฟ้าเนี่ยแหละในการหมุน
แล้วใช้เทนแล้วใช้เทนนิสได้ไหมเฮ้ยเทนนิส hunter
นะ ใช้ลูกบอลด้วย
เออใช้เทนนิสได้ไหมใช้แบต
ไปตายซะ
ใช้แบตแล้วใช้เทนนิสได้ไหม
ฮะ โอ้โหเขากว่าจะเข้าใจมุกนะเนี่ย
บาท2 บาทยังต้องเล่น
อ๋อใช้นั่นได้อะไรวะเขาเรียกลูกซอง
เออ
ไม่ใช่ลูกซองใช้
แล้วเราไปแล้วเราไปทางไหนวะเนี่ย
ใช้ ไอ้เหี้ยลืมเอา
ทางนี้เอาเรามาทางนี้
อ่ะฮะไปฮะ
ทางนี้ทางนี้
แต่ชอบสุดไอ้นั่นอ่ะ M2 Browning อ่ะ
อ๋อเบลนิ่งนี่ที่ว่าเป็นไอ้นี่ไหมฮะขนมปังเป็นเค้กช็อกโกแลตนะ
เป็นเค้กอ่า อ่ะฮะ
ทุย
อร่อยด้วย ของชอบ <coughs> ไปตายซะ
อย่าพูดเรื่องของอย่าพูดเรื่องของกินนะเดี๋ยวคนดูคลิปดึก
เออเราไม่เครียดครับ
ๆเออ
เราไม่เครียด
ไม่พูดเดี๋ยวก็ไม่พูดเดี๋ยวก็แปะรูปเค้กไว้หน้าคลิปอะเนี่ยปึ้งแปะ
ไปลูกเกดได้คลิป ตายดิวะ
Spitter Spitter
ไปตายซะไอ้ตุ๊ดอื้อ
Spitter นี่รู้สึกว่าจะเป็นไอ้นี่ใช่ไหมครับเป็นมอเตอร์ไซค์
อะ อะไรวะ <laughs> มอเตอร์ไซค์รุ่นไหนวะสปิด
อันนั้นมันสกูตเตอร์
สกูตเตอร์อ๋อ <laughs> ไม่เข้าใจ
เล่นเองตบเอง โอเคนะ
โอ้ Special Killer 5ตัว
แล้วก็เติมกระสุนให้เรียบร้อยนะฮะโอเคเราไม่รอใครครับเดินวิ่ง
เลือดเหลือ 94ก็ฮิว อย่ารีบสิเว้ยเอ้ามึงก็ต้องรอคนอื่นเขาด้วยดิตรงนี้มันต้องพึ่งเพื่อนนะเว้ยเห็นไหมโดนตุ๋ยหลัง
โอ้ ไม่ ไม่ ไม่
ไปทางไหนวะทางนี้แล้วกันเอ้ยเอ้ย
อะไร อันนี้ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
เต็ม ยิงปั๊มไหมเอ้ยมีตรงนี้มีเอฟเฟกต์ให้ยิง
ไม่ได้ยินเสียงวิทย์ไหม
ยิงปั๊มยิงปั๊มเย้เกิดเป็นโกโก้คัน
ยิงนำเพื่อ
ทำไมยิงให้รู้สึกดีนายไม่เข้าใจเออตายซะเอาลูกปลายชื้นอีกโอ้ยิงไม่ออก
เดี๋ยววิ่งเลยวิ่ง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 
เป็นอะไรเจ็บแผลก็ไปบอกหมออย่ามาบอกกูกูเป็น
วิ่ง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 
hunter กูเป็นนักล่า
Hunter มันไอตัวกระโดดไม่เหรอ
เอาเราเป็น hunter เราเป็นนักล่าไง hunter
เนาะ
WA 2000เอ้ยไม่ใช่ดิ M14
แล้วก็เอ้ยมีกล่องมียาแก้ปวดตรงนี้
เอ้ยเอ้ย smoke smoke
โอ้
smoke smoke โจ๊กหมู
เคลียร์ ข้างหน้าเคลียร์ข้างหน้าเคลียร์
กูยังไม่เคลียร์เนี่ยกูเมาเร็วเร็วอะไรเนี่ยเอ้ยอะไรเลยเอ้ยอะดรีนาลีนเออเฮ้ออุ้ยอย่ายิงยิงทำไมอะทำไมต้องทำลายเอ้ยตรงนี้ระวังนะเดี๋ยว
อ๋อนี่ไง ยิงกระจก
มีชาร์จไหมตรงแถวนี้
ไม่จำได้คือน่าจะมีวิทย์
มีสังคมปะ
คณิตอังกฤษสังคมเล่นหลายรอบไปเลย
เล่นจนเบื่อ <laughs> ก็ตั้งชื่อคลิปไงคณิตอังกฤษ Thai สังคมเอ้ยรอด้วย <laughs> AK47 AK47 เย
โอเค่เปิดท่อแล้วก็ลงไปหวัดดี Zombie
อ่ะเปิดนะ
เปิดท่อเปิดท่อ
เปิดต่ออ๋อ
หวัดดี Zombie หวัดดี Zombie
เอ้ยระวังหลัง ทำไมอาก้าเกมอาก้าพอลงเวิร์กช็อปแล้วมันแปลกๆว่ะยิงแบบมันก็จะออกเป็นไซก้า 12K ลูกซอง แปลกๆว่ะยิง
สำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่ามันพูดอะไรก็นะฮะคุณ
เอาเราเดี๋ยวเราต้องให้โดเรมอนเอาอะไรนะวุ้นแปลภาษา
ร่วม คุณ ร่วมชะตากรรมกับผมอยู่นะฮะ ให้คิดด้วยว่าคุณกำลังร่วมชะตากรรมกับผมอยู่นะว่าไอ้เหี้ยนี่มันพูดอะไรวะอะไรไซกุ้งไซกา
อะไรเรา มันต้องมีคนเข้าใจดิคนที่มันชอบเสพ FPS อ่ะ คงไม่มีใครบ้าแม่งเล่นเกมไม่รู้จักปืนไม่มี
เออแล้วแต่แล้วกัน
มันต้องมีรู้จักสักกระบอกเอ้ยไปทางไหนวะหลงเนี่ยเอ้ยหลงมันเดินไปซ้ายไหมวะ
โอเคนะเราก็ลองหาทางไปเรื่อยๆอยู่นะ
เดี๋ยวลองเดินดู
มันไม่เจอทางสักทีอะไม่ออกซ้ายเหรอ
มันต้องไปซ้ายดิ ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วซ้ายแล้วขวามั้ย
ซ้ายแล้วขวา
เฮ้ยแทงทางนี้ด้วยแทง
ได้ยินเสียงแทง นี่ไงเนี่ยห้องเจอแล้ว
โอ้ยโดนตบแน่
โอเคครับ รอดแทงไปด้วยไปละ
เออ
เราไม่แคร์เพื่อนอะไรทั้งนั้นนะ
หมดแม็กเอ้ย Smoker ไอ้บ้าเอ้ย
วันนี้ Zombie
ทำไมกูต้องไปเจออะไรดีๆอย่างนี้วะตายแน่เลยฟันซิดมาก็ฟันซิดตายแน่ขอบอกเออเอ้ย
มา แล้วก็ปล่อยนะ แล้วเขาก็ดาวแล้วนะเราก็ไม่สนนะช่างหัวมัน
แทง แล้วเราก็ทำให้คลิปยาวเอ้ยฮิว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 หน่อยเอาฟันซิดฮิวให้หน่อยดิไปทางไหน
มาเร็วเหอะเดี๋ยวมาเร็วเหอะเดี๋ยวคลิปยาวทางไอ
ก็มันคนมันหลงอ่ะแล้วเองจะรีบไปไหนวะ
เข้า เดี๋ยวคลิปยาว ก็คลิปยาว
คนมันหลงอ่ะอ๋อเดี๋ยวเจอบันไดแล้วโอเค เห็นในพวกนี้มาแล้วมาแล้วโอ้ขอโทษครับพอดีว่าผมไม่ใช่ช่างเหรอครับ
ช่างนี่ก็คือการวัดน้ำหนักใช่ไหมฮะ
ช่างแอร์
โอ้โดนจ็อกกี้ลาก
อ่ะ
ช่างก็ช่าง
ปื นมันหน่วง
Spitter ฮะโอเค ระวังน้ำเขียวนะฮะ
น้ำเขียว เราไม่เครียดเรามีฮิว เดี๋ยวเป็น sniper ให้รอบหน้า เอ้ยอย่าเพิ่งฮิวกันดีกว่า
Sniper นี่แบบเป็นแบบที่การแบบ เป็นที่ที่แบบใช้ลื่นลงไปหรือเปล่าอะอะไรประมาณนี้ไหม
อันนั้นมันสไลเดอร์ครับ
บาท 2 บาทก็เล่น
โอ้ให้10 บาทเลย <laughs> ขอทอน8 บาท
โอ้ผ่านโหลดเสียงโหลด mod ไอเนี่ยเสียงฮิวเป็นเสียง
<coughs>
ฮิวโปเกมอน
ฮิวโปเกมอน
ฮิวตอนอยู่โปเกมอนเซ็นเตอร์
เอ้ยเราต้องไปกดลิฟต์บ้านแล้วก็แบบไปอยู่ที่ห้องผ่าตัดอะไรแบบเนี้ย
อะไรอะ
ด่านเนี้ย
เออไม่รู้อ่ะ
รู้สึกว่าที่เคยดู
ก็ด่านนี้แหละ No Mercy
ที่ต้องกดลิฟต์ก็รู้ไงแต่ไม่แน่ใจว่าด่าน No Mercy ไหมใจเย็นสิ
โอเค Hunter เดี้ยงละ
โอ้พ่อมึงมาแล้ว <laughs> โอ้ยแหลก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 
โอ้ Zombie โอ้ Hunter ยังไม่เดี้ยง Hunter ยังไม่เดี้ยง Hunter ยังไม่เดี้ยง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Hunter ยังอยู่ Hunter ยังไม่เดี้ยง Hunter ยังอยู่ โอ้ยเกือบไป
ตายแล้ว ไปเกิดแล้ว Hunter เจ้ากล่องบังอะไรกันนักหนาวะ Let's do it
เข้าห้องตรงนี้มีถังแก๊สพกไว้ก็ดี
เอามาเดี๋ยวเฮียพกเอง ลงอีกแล้ว
หลงปัง
อะอะไรนะขนมอ๋ออยากกินขนมปัง
หลง เรา เฮ้ยที่ เฮ้ยนี่หลงจริงจัง
คือเมื่อกี้นี่ขนมปังนี่ก็คือวงของเกาหลีใช่ไหมครับ
อันนั้นมันดงบัง
นั่นยังรู้มุก <laughs> ก็ยังดี ขนมปังชินจิ
มันเป็นชินจินี่คือเป็น โคนันตอนโตไหมฮะ อ้าวเงียบ
คุโดคุโดคุโดเออเออนั่งนึกอยู่ไง นั่งนึกมุกอยู่
อันนั้นมันชินิจิ
ชินอิจิห้องนี้แหละเออ
โอ้ Charger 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 Charger
วิ่งเข้าไปในห้องเนี้ยห้องผ่าตัดเนี่ยแล้วก็แทงยิงกัน แคมป์ไม่ใช่แทง
โอเค
แคมป์กันยิงตรงเนี้ยหน้าเนี้ยเหมาะสุดแล้วมาเลยมาเลยคุ้มกัน
แคมป์นี่แบบเป็นถือว่าแบบเป็นที่หนึ่งไหมแบบได้ที่ดีที่สุดได้ที่หนึ่ง
ไม่พูด <laughs> อันนั้นมันแชมป์
ไม่ตบ เออ
<laughs>
โอเค
ตอนแรกกะจะไม่พูด อันนั้นมันแชมป์เอ้ามาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
โอ้ เอ้ยรีบมาแล้วมาแล้วไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวไหม ข้าเป็นพระเอกแล้วเออ
อย่า อย่า
รอชาร์จอยู่
อย่าโอ้โอ้
ชาร์จมาล่อนายแล้ว
โอ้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  Charger Charger Spitter เออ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 
9 นาฬิกาเอ้ยไม่ใช่12 นาฬิกาโอ้ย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 โดนตบ
โอเคไปบอมเอาไปเอาไปบอมไปละ เอาไปบอมรอเลยโดนลากโดนลากยิงช่วยหน่อยช่วยหน่อยโดนลาก โอเคเข้ารีบเลยเข้ารีบเลยเข้ารีบเลยลอยฮะ
โอ้ย ขอยิวแป๊บ โคตรชุลมุนเลยเออ เหนื่อยวะ Thank you teacher Reloading
Reload ดิ
Reloading
เจ๊ก๊อก18เหลือ40นัดใช้คาตานะละ
เอ้ยไฟทำด้วย
ไม่เสียงลิฟต์ขึ้นยังกับเสียงระเบิดนับถอยหลังมึงปี๊บ
เออใช่ไหมแบบ
ปี๊บ ปี๊บปี๊บปี๊บตูม
นับนับแล้วก็ตูม
Terrorist win อันนั้นมันเคาน์เตอร์
เทเลทอบบี้วิน
นี่เชือด ที่เลยครับพี่
อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าโหดร้าย
ห้องนี้ไม่มีอะไร เชือด ไม่ขอเลื่อย
อยากเออเอ้ยอยากใช้เลื่อยเหรอ่ะ
แมง ฮะแล้วแต่
อยากใช้มาอยากพูดเล่นอยากใช้ปืนโอ้เรามันเอาเระยะประชิดไม่ได้
ไปทางไหนต่อวะ
ทางไหนต่อวะ มีทางด้านนอกให้เดินไหม ทางไหนแล้ววะ
โอ้ชาร์จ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 เลือดแดงอีกแล้ว
ทางนี้ทางนี้ไปทางนี้
เหมือนเป็นตัวรับ damage เลยวันนี้
<laughs> ตัวรับ damage เป็นโล่ครับเป็น shield
อย่าชิลเนี่ยเป็นหน่วยในอเวนเจอร์ไหม
เป็นคนดีเป็นคนดีนะเนี่ย เป็นหน่วยที่ดีใช่ shield กับอะไรนะ shield กับไฮดราแล้วก็อยากจะ spoil เลยนะฮะว่าสนุกมากแค่นั้นแหละ <laughs> เพื่ออะไรวะ
เออ เจริญ โอเคนะเราก็ตอนนี้เราก็หลงเป็นรอบที่3แล้วนะฮะ
กูหลงหลงหลงไหม เอ้ยเฮ้ยไม่หลงดีมาครับผมเป็น navigator เอง turn right อีก300 เมตรเลี้ยวขวา navigator รถ
หลงจริงจัง เออมาทางนี้ทางนี้
อีก300 เมตรข้าหลงอีกแล้ว
โอเคฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวหยิบไปบอมก่อน
โยโย
ย่า ย่าถึง safe แล้วถึง
โอ้ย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 
safe แล้ว
ถึง safe แล้วเหรอ
ถึง safe แล้ว
ไป safe ดีกว่า ไงวะชื่ออะไรไม่รู้ช่างมันถังน้ำมันนี้คงไม่ต้องแบกไปเนาะ
แบกไป
จะแบกไปทำไมไม่ได้เอาไปเติมน้ำมันกู้โลกซะหน่อย เอาลูกซองไปนะรอบนี้
นี่เอาถังน้ำมันทุบหัว Zombie ทุบทุบทุบ
เอาไปแล้วไอ้นุ่นก็รีบจังเป็นไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถังน้ำมันตรงนั้นมีค่าสวัสดีโซเชียลแคม
ทุบ ทุบ
เฮ้ยข้างหน้าเอ้า
โอ้นั่นไง บอกแล้วโอ้ตรงนี้ต้องระวัง
ไม่ทำไมไม่ไปทางนี้แล้ว ช่องแอร์ช่องแอร์เนี่ย
ฮะ เราอินดี้
<laughs> อินดี้เดี๋ยวค่อยไปเติม
ลืมโดนกระสุนลืมเติมกระสุนก๊อก โอ้ไม่น่าเลย
ไปแล้ว
ไปแล้ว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 โอ้ชาร์จชาร์จ
เฮ้ยชาร์จเช็ด
หวัดด
เจอถังน้ำมันเจอถังน้ำมันยี่ห้อ
ี โอ้
โฆษณาหลายโฆษณาหลายเจ้าเลยเนี่ย
ไปแล้วไปไป ไปแล้วแม็กสุดท้าย โดดมาฟันอย่างเท่ๆโอเค
โอเค come on
โอเค
come on motherfucker
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อะไรฮะหวัดดีใครครับ
อ๋อโอเคครับอ๋อ
อุ้ยอุ้ยลูกซองลูกซองลั่น
อ๋อครับครับครับโอเค เขาบอกจะเอาฮอมารับนะฮะ
อะไร อ๋อเหรอ อ๋อคือแบบบ้านรวยนะเนี่ยเอาฮอมารับเลย
เออ
ทำไมมันแหลกจังวะ
อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะแต่ผมไม่แหลกนะอัดคลิปด้วย frame rate ไม่ตก
อ๋อก็มึงเป็นหัว
อ่ะ
<laughs> ก็ไม่แปลกก็เจ้าเป็นหัว
นี่ก็ปิดใช่ไหม
ผิดผิดเจ้ยเป็นหัว
หัวหัว
เอาถังน้ำมันเอาถังแก๊สไปช่วงนี้แก๊สแพงเอาแล้วจะรีบไปไหนเนี่ยเอ้ยระวังข้างหลัง Spitter
เอ้ยเดี๋ยว เออคุณไปคุมไอ้นี้ดีกว่าไปคุมเกลลิงไอ้ยคุม
ไอ้ น้ำ
minigun เออ
minigun เออ
เออ
ขอบคุณที่เรียกให้ถูก คุมปืนสิครับ โอ้ยใครมาต่อยเนี่ยอะอะไรสมผมไม่ใช่สมรักคำสิงอย่ามายุ่งกับผมเลย
โอเค
Gatling เอ้ย minigun
เออ
เอ้ยถูกแล้ว
เออ
ข้างหลังผีมันชอบ
โอ้ Hunter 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 โอเค
มา
Hunter
มันคุมไม่ได้อะผีมันชอบตุ๋ยหลัง
Hunter ล้มละ โอเคงั้นเดี๋ยวไปกันหลังให้
ยาก ขวาขวา
ฟันฟันด้วยพลังแห่งซามูไร
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่ค่อยได้กันหลังนะตะกี้โดนจ็อกกี้ลากเดี๋ยวฮิวแป๊บนึง
แหลก เป็นไร เออหิวเลยหิวอ่ะไปกินก่อนดิ
แทงมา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 
ไหนไหนไหนแทงไหนแทง
ไม่รู้แต่เพลงขึ้นแล้ว
ไหนเพลงวะไม่ได้ยินเพลงเลย
ไม่ได้ลงมอดไอ้นี่ไง
อ๋อนี่ไง ได้ยินเสียงอะ โอ้ย
โอ้แทงแทงแทงอยู่ไหนแล้ววะ
ทำไมทำไมต้อง ทำไมต้องปาหินกันด้วย
โอ้
วัตถุดิบในการครับ
ด้วย
แทงกับโมโลทอฟ
ด้วยเนื้อที่ ดูนี่สิครับเนื้ออัน
โอชะ
โอชา และไฟ
<laughs>
และไฟร้อนกำลังดี เราก็จะได้แทงปิ้งอย่างนี้นี่เอง
แทงบีบีคิว แทงบาร์บีคิวโอ้ยแหลก
โอ้ย โอ้โดน Hunter อีกแล้ว เป็นอะไรโอเค
Hunter ทำเพื่อนเราเหรอ
thank you
นายมีปัญหาเราเหรอปาระเบิดออกข้างเอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันพีบี <laughs> โอ้ยโอ้ยแหลกประมวลผลยากยังเราต้องใช้ลูกซองนะฮะ
โอเคโอ้ย
ในการโจมตี
Hunter ไปไหนวะ
โอ้ยฝาถังปิวเลยเอ้ยเออ
โอ้เย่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 
โอ้ยโอ้ยมึนมึนโอ้ย
โอ้ Zombie เยอะ Zombie เยอะไปไหนเนี่ยโอเคเดี๋ยวขอเชฟไปทำแทงปิ้งแป๊บนึง
แทงปิงเอาครับเชฟครับถังแก๊สครับ
ปิ้ง ปิ้ง
เชฟครับถังแก๊สครับเอาถังแก๊สมาส่งครับถังแก๊สมาส่ง
ยิง นะโอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
้
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บแทงปิง
แทงปิ้ง
โอ้ย
ปิ้งปิ้งย่าง
เกือบปิ้งตัวเองครับเมื่อกี้
โอเคนะแล้วเราก็จะได้แทงปิ้งอย่างนี้นี่เอง
เกือบปิ้งตัวเอง เองนาน มาตลอด
ยังกับทีวีแชมเปี้ยนเอ้ยโอเคฮอมาละ
วิ่งจุง เย้เดี๋ยวเคลียร์หลังให้
เย้
ไปเร็วไปเร็วพลทหาร
เฮ้ยไปมาเร็วมาเร็วไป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  go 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 go
โอ้ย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 มันเอาหิน
แทงเดี๋ยวขอปิ้ง
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
ปิ้ง โอ้ย โอ้ย
ไม่ต้องโอ้ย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 ใครปาไฟอีกเนี่ย
ปิ้งแทงอยู่โอ้ย
ต้องอะดรีนาลีนไหมเนี่ยเรา โอ้ยจะช่วยยังไงเนี่ย ตายเอ้ยอะดรีนาลีนก่อนเชียร์อะดรีนาลีนก่อนเออ
โอเค
อ้อ โอ้พอดีเลย
โอเคนะแล้วก็จบไปอีกหนึ่งภารกิจนะฮะ
หนึ่ง chapter แล้วก็มีอีก chapter หนึ่งนะเอาไม่ใช่